Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends พี ซี League of Legends Wild Rift ที เอฟ ที Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่อุ้มแกระมั่นใจไปเติมกันเลย แกนมาร์ทอยู่ฝั่งละคน มาสเตอร์ฝั่งละสอง ไดมอนด์ฝั่งละสอง
วอร์ดให้เองหรือพี่จะวอร์ด
<coughs> ทำไม อยากมีผัวที่สามารถต่อแต่พี่ไปว้ายอีตุ๊ด
วอร์ดหน้าปากนี่เหรอ
พวกกูได้กูปมเหมือนกันแหละ อยากมีผัวที่สามารถต่อบทหอแต๋วแตกได้
ยากจัง
ทำไมล่ะ
จ้า
ทำไมล่ะทำไมล่ะหรือว่าเวลาเราต่อบทหัวแต๋วแตกหัวแต๋วแตกวะ ผัวจะไม่งงหรือว่าผัวจะไม่ทำหน้าแบบ สงสัยขมวดคิ้วใส่เรา
เฮ้ยอีร้านเหี้ยที่ทำไมไม่เอาก้างแซลมอนออกให้กูสัตว์
หาเรื่องหาเรื่อง หาเรื่องกูอีตุ๊ด หาเรื่องกูนะหาเรื่องกูนะ หาเรื่องกูนะมึง
โอ้
เย็ดกันแล้วทุกคน
เพราะว่าคนนั้น ไอ้แผล
เป๊ะ อ๋อค่าสิเอายีอะไรมา
โอ้ยอยากกินหนังแซลมอนทอด
ว้ายดอก แรงจังวะ ถ้าให้กูแก๊งมึงบอกด้วยมันมี เอฟ ไหม
โอเคมันเอามังกร
กูแฟดเลยจบ เล่นก้าอยู่ข้างล่างเปล่า
ใช่ใช่มันเพิ่งเอามังกรค่ะ
พี่ไม่มีแฟดแล้วนะพี่ใช้ไปแล้ว ล่างระวังซินด้าหาย
อุ้ยโคตรแรงเห็นไหมล่ะ
ซินด้าหายเจ๊
และอะ โอเค
มันมีอันติมีแฟดด้วยนะ
จะน่าเสียแฟด
เป็นไงจ๊ะ มาซินด้าซินแปดอะไรอีดอกกระเทย ซินแสดีกว่าไหมน้อง
บ้างวะหรือมีใครอะไรไหมวะ
เมลมันกันบอลที่ผลัก W ได้ไหม เหมือนไม่ได้นะกำลังไปโดนเหรอ มาช่วยอยู่ อุ้ยแรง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 เอานี้แรง
มานาหมดละ
อู้ซินด้า ออกมา
โอ้ my god ใครไม่ใช่ลินดาเจส
ออกมา ออกมาดักกันให้ แฟด <coughs> ไม่เป็นไร
มานาหมดอะแบบหมดแบบหมด
เทเลอีนี่ teleport ขึ้นบน ซินด้าล่างหาย เดี๋ยวไปช่วย
รู้อยู่นี่เอ็งก้าอยู่ไหนอะ
อยู่อยู่กลางอยู่กลาง
ต้นสาบ
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะทำไมล่ะ เอาไหมล่ะอีสัตว์
พี่ไม่ทันอะ
ทำไมมึง เป็นไงล่ะ
แปด
อีสัตว์ อย่าเล่นค่ะ ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ หนู ชินด้าอยู่กลาง
อุ๊ยสวย
เลนก้าอยู่กลางไม่เป็นไร it's okay พี่เขาพี่ลึกเองแหละ
ดันได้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 เอาเลย
ดันไปเลย ดันไปเลย บนโดนแล้ว
เราจะพยายามหนูจะติดอะหนูพยายามติดที่ไหนเพราะว่าถ้ามันอยู่ด้วยกันแล้วมันได้เปรียบไง
ตาย ช่วยด้วย เลนก้าอยู่ข้างล่างนะ เลนก้าอยู่แถวแกนะ ตาย แฟดเป็นไงล่ะมืออีซินด้าติด stack กูนิดเดียวเมื่อกี้ซินด้าเลือดเหลือเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะติด stack พี่แล้วก็ ulti ตายเลยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าโดนแล้วโดน
เอ้ย
ข้างหลังจะตายแล้วตรงนี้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 
โอ้ my god อุ๊ยได้
ตีสิ มัน
เอ้ย
มันอีดอกมัน
แย่เมื่อกี้ที่กด heal ตัวเอง
เป็นแฟด
เกือบแล้วก็สวยมากตอนนี้ overall ทีมคือเลิศอะ
อยู่ได้ทุกเลนนั่นแหละ ก็โอเคนะ หาเรื่องกูเหรออีเหี้ยเจส
คือไฮเวเนเซอร์ต่อให้มันโดนแก๊งบ่อยแต่มันสกอร์แต่มันก็คุ้มหนูว่าคุ้มคุ้ม
เลนก้าอยู่ล่าง เลนก้าอยู่ล่างนะ เข้าแล้วเหรอ พี่มาพี่มา
ว้าวทันไหมนะ
เดี๋ยวพี่ไปแกอยู่กับเขาไปแล้วกัน มาพี่มาละพี่มีแฟดอยู่ วัด มันตีมังกรอยู่ ฉันไม่อยากไปคนเดียวฉันกลัว ไปลุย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  คืออยากได้มังกรมากเลยว่างั้นเถอะ
เฮ้ยที่ซันน่าแป๊บนึง
เอามันไปนู่นแล้ว
เราต้องเราต้องดันไปฟังแล้วอะ
เอาเลยเอาเลย ดันเลย โอ้โหแรงมาก อีเจสอยู่ข้างล่าง พี่ดูให้อยู่ เจสอยู่ข้างล่าง พี่เช็คให้อยู่ มันยังอยู่ข้างล่างเลือดไม่เยอะ อีสัตว์เจ็บ ไปแล้วเดลิก้าอันติอ๋อแม่งตายแล้วนี่หว่าสวยมาก เลือดไม่เยอะอีนี่มันตอแหลไปดอกทองที่ไหนล่ะ เจสอยู่ข้างล่างเลือดไม่เยอะ พี่ไล่มันออกไปแล้ว โดนแล้วหรอ
โดนโถมพนันตายคือ แล้วมันเข้าคนเดียวยังไง คือต่อให้หนูอยู่คนด้วยยังไง มันก็กันไม่ไหวหรอก damage มันโถมหนักเกิน แค่ซินด้ากับแรงก้าซินด้าเกือบตายแล้วก็ตายแล้ว
มาละ เอมมาฟอนมาแล้วมีโอกาสจะน่าจะ comeback ใหม่ไม่มีค่ะ ดีจ้าสวัสดีค่ะ ไม่ได้เล่นแล้วอ่ะ มีเกมนะ อัปเดตด้วย แต่ไม่เล่น
คือเทน่าต้องอยู่กับเพื่อนบ้างจริงๆก็คืออยู่กับกูได้ละเพราะว่ากูคนเดียวช่วยมึงไม่ได้นะคะ
ทำไมเป็นอย่างนั้น
เว้ยเว้ยเดี๋ยวดูอีเวนต์ก่อนมันเชิญจะเดินมา ไม่มา จะไปช่วยเขาหน่อยปะฉันกันให้ปะโดนแล้วนะ ข้างล่างอ่ะ มาเลย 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 สวยมากบับเบิ้ลอ่ะ มีไหม มีบับเบิ้ลอีกไหม
แฟด
ซาน่ามันจะตายไหมนะ
ลงไปเดี๋ยวเราไปหามัน ซินด้าดักหนูปะเนี่ย ไม่ดัก
แป๊บนึงนะเคลียร์วาดก่อน เอาเลย เอาเลย เขาจะเอาแล้วตรงกลางเขาจะเย็ดกันแล้ว
คือมึงช่วยเรากูหน่อยได้ไหมอีสัตว์ กูเหลือไอ้ตาเนี่ย เอา
ตายนะ <laughs> อ่ากำลังไปเราช่วยล่างเนี่ยมามามาอยู่ข้างล่างมานี่มาเนี่ยแกอยู่นี่แกไม่ต้องไปหรอก
ไม่หนูหนูส่งไว้เฉยคือเข้าไปไม่เข้าไปงั้นนะ
เกือบตายนะถ้าพี่ได้แปะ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 หน่อย
ไม่ทำไมเข้าไปงั้นนะพี่จะ คือจริงๆอะมันควรจะรอเพื่อนด้วยซ้ำไม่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 ควรเข้าไปอย่างนั้นอะ คือเข้าใจว่าโถมได้แต่ว่า เราไม่จำเป็นต้องโดดเข้าไปทุกทุกกรณีก็ได้ปะ
อีดอกลึกขนาดนั้นใครจะช่วยมึงได้ล่ะ
คือต่อให้หนูมีฮิวแต่ว่ามันโถมหนักกว่านะ
ฝั่งกูต้องมีลูลูมีโซลกามีนามิสามคนอ่ะช่วยมึงอ่ะ อู้อู้อู้
มันไม่ได้
อีโวปีกมา
โอ้ my god
ช่วยอีเนี่ยหน่อย โอเคเจอกันมังกรกำลังไป พี่มาละพี่เกิดละ
หนูว่าหนูก็ หนูพยายามซนอยู่นะเนี่ย
แต่พี่จะออกสโลเสร็จแล้วหมวกแดงเลย พี่ออกของเน้นตัวเองวิ่งเร็วแล้วก็
ร้าย
สโลศัตรู
มาสิจ้าท่านพานบุญ เอ้าทำไมไม่ได้วะ
ระวังตรงนี้นะ เจ๊ระวังนะ
เออ
ตีนี้เลยสิอ้า
ตีไม่ได้หรือว่าดูโดดใส่ดู
มันอยู่ทางนี้ วาด มึงมั่นเหรออีสัตว์
เอาผลักไปทำไมเลยสัตว์
เพิ่งเล่นเลิกเล่นเหรอ หน้าหี ฝั่งนู้นโง่มากคือแบบว่ากูเล่นฟรีสุดๆ
เมื่อกี้มันทิ้งแรงก้าเกิน
แล้วเวนก็พยายามยิงฉันอยู่อย่างนั้นอะก็ไม่รู้เป็นอะไร กูก็สะท้อนเอ่ย skill หนึ่งเอ่ยรูแหกหมดอีดอก
ว้านี่หนูไม่ตายเลยว่ะเลิศ